นะ
ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย ถ่ายมาดูนะ
ดูเลยครับ จบนะครับ
คิดถึงจังเลย
เส้นทางที่กูต้องเจอเดินมาคนเดียวไม่มีใครเพราะเรามันฝนและหนาวอดทนกับมันตั้งเท่าไร กูคือแรงผลักดันให้กูต้องสู้ไม่กลัวตายคนที่ฟ้าไม่ดีสุด JK Never die ทำลายจากคนไกลตัวถึงกูจะเคยล้มไม่เสียใจ เริ่มต้นใหม่ไปความหวังทุกคนที่ฝากไว้เคยมีประเทศเป็นของตัวเองแต่กูโดนทำลายไม่เป็นไรเลือกที่จะสร้างประเทศใหม่เพราะว่าตัวกูเองยังมีไฟ FIVEM ทุกกองชา
ครับพี่โน
ไหนอะหน้าบ้าน
JK ไงพี่ไปไหนอะ
โอเคโอเคโอเค
แหวนน่ะ คือถอดไปอ่ะมันได้คืนปะ
ไม่ได้ครับซื้อใหม่อย่างเดียว
เพราะว่าไม่ได้ไปเขาแก๊งอื่นนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้ากรณีถอดหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันเสียหมด เพราะว่ามันมีกรณีการโยกสล็อตเข้ามาด้วย เพราะว่ามันมี60
โยกสล็อตหมายถึง
ด้วย บางแก๊งเขา40สล็อตแต่คนเขาเกิน45คน แล้วเขาเอาอีก5คนอะไม่เอาเข้าบ้าน แล้วบางทีเขาชอบโยกสล็อตอะไรอย่างเงี้ยเรา
อันนี้ไม่ได้ยกสล็อตนะคือสล็อตเท่าเดิมน้อยลงกว่าเดิมได้นะ อันนี้เช็ครายชื่อได้
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันต้อง
ไม่อันเนี้ยเช็ครายชื่อได้เช็ครายชื่อได้
เช็คนะครับแต่ว่ามันต้อง
ไม่มันขึ้นราคาไม่ได้หรออันนี้มันเราไม่ได้ออกไปทำอะไรไงเราไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
เพราะว่าอย่างเช่นเรามี10คนที่ไปอยู่บ้านอันนั้นโอเคเราย้ายไปอยู่บ้านอันนั้นได้แต่คนที่ถอดเฉยๆอ่ะขึ้นราคาไม่ได้หรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เลยครับถ้าขึ้นราคามันก็มีคนหลายคนขึ้นราคาก็ต้องเต็มราคาหมดเลย
ไม่เราถอดนะเราถอดนะ
ใช่ครับถอดเหมือนกันครับคนอื่นก็ถอด
ไม่ถอดแล้วใส่กลับเข้ามานะ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
แล้วเขาถอดไปทำอะไรอ่ะผมขอคุยกับคนนั้นหน่อยดิ
อะไรนะ
ขอคุยกับคนที่ถอดหน่อย เดี๋ยวผมไปหาเลยหนึ่งที่
เขาโดนปลดไปรีไปแล้วครับ
อันนั้นก็ไม่เกี่ยวอันนี้ แล้วมีใครอีกมีเคสเดียวแล้วคุณเอามารวมกับเคส30คนเหรอครับ
ใช่ครับยังไงก็ต้อง100,000ครับเพราะว่ากดมัน100,000ก็ต้อง100,000ถ้าใส่
ไม่อันนี้ผมหมายถึงถอดในกรณีที่ถอดแล้วไม่ได้ไปทำอะไรเลยไม่ได้ไปเข้าแก๊งไหน
ใช่ครับแค่กด enter ก็100,000แล้วครับใช่
ไหนกดตรงไหนตั้งอ่ะ
ไม่ได้ตั้งครับแต่หมายถึงมันมีกฎแก๊งครับในกรณีที่เราใส่แหวนทุกกรณีคือ100,000
ไหนเอามาเอากฎมาให้ดูประกาศให้ดูหน่อย ไม่ผมจะได้รู้ไง จะได้ไม่มาเถียง ถ้ามันมีเขียนว่าทุกกรณีเดี๋ยวผมยอมจ่ายครับ แต่มันจะแดกเงินเราไอ้เหี้ยเนี่ย มันจะแดกเงินเรา ดูดิว่ามันจะทำไง มันจะแดกเงินอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
บ้านได้หน่อย ใครมีแจเปิดบ้านให้หน่อย
ดูดิว่าจะทำไง เหี้ยกะรวยเลยสัตว์ ดูดิว่าจะเขียนกฎใหม่ไหม
กดมาอยู่หน้าที่
ต้องรอถามพี่โชคครับพี่โชคเขา
ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย ถ่ายมาดู
ดูเลยครับ จบนะครับ ไปซื้อแหวนก็ต่อแถวเลย ไปจ่ายก็ไม่ขาย
อันนี้กดเพิ่งออกแล้วครับว่าไง
มึงดูดิ
มันอยู่หน้า78
มึงดูรูป
หน้า78หน้า78อ๋อไอ้เหี้ย ล่างไว้แต่สมัยพ่อขุนรามครับ
ใช้ฟอนต์ลังสนานิวด้วยปะเนี่ย
ไอ้ที่มึงนิ่งๆอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย
เขาคิดกฎหมายขึ้นมาใหม่ใช่ไหมสมัยนั้นคิดภาษาขึ้นมาใหม่อะ ลายมือเหมือนพ่อขุนรามมากเลยอะ
ต่อแถวเลยครับใครจะซื้อ
ใครไม่มีบัตรแก๊งมาดูดิใครไม่มีบัตรแก๊งมาดูดิกี่คนวันนี้
ผมก็ต้องเสียครับ
ถอดซะเยอะเลยสัตว์
เสียเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นแค่ค่าเข้าแหวนครับมันไม่ได้เป็น ค่ากุญแจบ้านครับคือมันเป็นกุญแจบ้าน
แล้วตู้อ่ะแล้วตู้อ่ะแล้วตู้อ่ะ
น่าจะมีอยู่ในตัว
ตู้ไม่ได้ถอดตู้ไม่ได้ถอดตู้ไม่ได้ถอด
ไม่ได้ถอดครับ
นับดิมีคนมาดูดิใครไม่มีแหวนอ่ะ
ลุงนครบาลออกมาผม
เอาว่า
โทรมาอยู่เนี่ยโทรอยู่ครับตอนเนี้ยโทรอยู่ยังไม่รับเลย
รับดิ
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
ตกลงซื้อใช่ไหมหมดนี้เลยปะ
ก็
โอเคโอเคโอเคมา
ก็ชัดเจน
เซิร์ฟเติมน้ำมันรถแป๊บนึงเพื่อน
นับดิกี่คนอ่ะกูจ่ายทีเดียว
เขาบอกจะมาหาเรานะ
อยู่หน้าบ้าน JK อ่ะบอกมันมาไอสัตว์ นับได้กี่คน ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมึงไปยืนตรงนั้นทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้โง่
แล้วต่อแถวรับอะไรกันล่ะลุง
ซื้อแหวนเด็กควาย
รับถุงยังชีพเพื่อน
เย้
อ่ะกี่คนนับดิ
ก่อนเข้าก็จ่าย
แจ็คนับไป
ไม่ได้เข้าเลยยังจ่ายอีก
ไม่แล้วบ้านหลังไม่แบบแล้วบ้านหลังนู้นนะครับ
ยี่โคตรแพงเลยหลังแต่หลังที่โดนเนี่ย
บ้านหลังนู้น
เจ็บชิบหาย
คือผมเสียเงินล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วบ้านหลัง
โดนอีก50,000
ผมถามบ้านหลังนู้นก่อน หลังนู้นอ่ะหมายถึง
เจ๊ก็ต้องอยู่
เสียตังค์กันล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่งอ่ะยังไงอ่ะ
1.8 ล้านลุงหลังนั้นอ่ะ1.8 ล้าน
ใช่1.8 ล้านอ่ะผมเสียเงินกันอ่ะ
ดูดอย่างเดียวเลยดูดไม่เอาทรงเลยอ่ะ
เบ้าลึกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนับคนอยู่
ดูดจนเดฟไปเนี่ย
ทั้งหมดประมาณ5 คน
13ครับ1.3 ล้านครับ
กูรู้
ไม่หลังเก่า
คุยหลังเก่าก่อนบ้านหลังเก่าที่กูอยู่กัน10 คนอ่ะ เพราะกูต้องกลับไปอยู่ต่อนะ
คือหลังเก่าสล็อตก็จะอยู่ติดกับหลังนั้นตลอด แต่กุญแจ ก็ต้องทำใหม่อย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ในกรณีการโยกไปโยกมามันเหนื่อย
หน้าเฮียอะไรอันเนี้ยกดหน้าเฮียอะไร
เอา
ครับแป๊บนึง
ผมว่าต่อแล้ว นี่ปั๊มร้านไหนมันเนี่ยแพงกัน
เขียนต่อ
เอาแล้วมึงยืนอยู่ข้างนอกไม่ต่อแถวอะไรยืนทำส้นตีนเลยกันอ่ะ
มีแหวนแล้วพี่
อ๋อมีแล้วเหรอ
เอาอะไรไปเฟ้อไอ้เหี้ยเงิน
ไอ้เหี้ยกูสะดังเลยกู
แก๊งอื่นไงพี่เฟ้อ
เงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
ใช้เงินเป็นฉีกใช้เงินเป็นฉีก
นี่เท่านั้นนะเป็นแบบเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวปัด
ด่าอะไรเขาไม่ได้ยินหรอกเขากำลังเขียนตารางหน้า79อยู่กด79
ไม่ครับกำลังเปิดครับกำลังเปิดกระดาษ
เนี่ยลงแล้วไงลงละ
อันนี้แค่เปลี่ยนเลขจาก78เป็น79เลยนะ
โอ้โห
ผมไม่คิดค่า
การเลยนะ
ไม่ยูทไปเลย
ง่ายยิ่งหาย
เลขอะไร เลข
แบบรียูสด้วยนะใช้แล้วใช้ซ้ำ
1.3 ล้าน
อ่ะไอ้สัตว์
โอเคเรียบร้อย
เลข66ใส่มาด้วย
บี
มีแล้วไม่เหรอมีแล้วมันอยู่ค้างอยู่ตัวไม่ลบ
อ้าวไอ้สัตว์
เอ้า
เอา
ใช่เหรอ
ยังกูยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้เลย
ยัง
ยัง
เอาเหรอ
มาดิยัง
เอาใหม่
เป็นบัตรแก๊งบัตรแก๊งเฉยๆไม่มีโลโก้แก๊ง
ผิดบัตรแล้ว
เลข66ต่อแถววันนี้ทุกคนเฮ้ย
ระเบียบเป็นระเบียบเป็นระเบียบต่อแถวครับ
คนเป็นงูเลย
มันเบี้ยได้ไงวะ
ลองไปดูหน่อยลองไปดู
เบ้ซ้ายไปเนี่ยไอ้ติเบ้ซ้ายไปเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
กุญแจผิดดอก
ระบบโซโลหรือเปล่าแกโซโลหรือเปล่า
ว่ามึงอยู่ใคร
ลองไปใหม่ลองไปใหม่รอบนึง
ไม่ได้
เหมือนกูต่อแถวฟิลกำลังจะเข้าโรงเรียนเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับว่าไงครับ ใช่ครับ
อ่ะไปใหม่รอบนึง
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยจุกไปยืนข้างหน้ากูดิ
แต่ภายในครับก็ประมาณเบรก
เอามึงใส่ให้จุกเอาไอ้เหี้ย
ล็อกใส่ตัวเองก็ได้
แต่งที่มันควรจะแต่งนะครับใช่ครับ
แจ็คกี้ 9 JAK แจ็คกี้ 9 JAK
สภาพมึงนี่นะ
ขอบคุณความยินดีนะครับ
อ้าวแล้วผิดอะไร
โกโลโกโสอ่ะ
แม่ปล้นของกูไปไว้ไหนจุกแหวนอะ
ไม่ได้ปล้นปล้นมันทำไมไม่มีอะไรกูเอาไม้นี่จากสก็อตแหวนอ่ะ
อ๋อไอสัตว์แหวนกูหาย บ้าน
ดูปืนเป็ดเป็ดเป็ดดูดเป็ดแล้วก็เป็ดเป็ดเป็ดอ่ะ น่ะติดเก่งแล้วติดจนคุณสลาแล้ว เย้ ฟีดแล้วพี่ฟีดแล้ว
ใช่ครับอ๋อแต่งเต็มแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ถูกไหม
มันร้อง8 รอบอะท่อนเนี้ยท่อนบน8 รอบอะในเพลงอะ
ได้ยัง
อ๋อคันที่ผมขายก็มีคาร์บอนอยู่เหมือนกันครับ พอดีมีคนฝากขายอะครับไอ้คันที่ผมขายตัวเนี้ยผมจะขายแบบรถเปล่าๆเลยครับ
ระเบิดครับ
เซลล์ขายรถไล่สัตว์
ลองดูใหม่
ระเบิดกระซิบนิดนึง
ไม่ได้
เฮ้ย กูจะมันผิดแล้วเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้ ยังเป็นระเบิดอยู่เลย
โลครับขายเท่าไหร่ครับ
ที่เอ็กมันอะไรของมันวะเนี่ย
โคตรเท่อะไอ้ไทย
กูมีแหวนบ้านเดี่ยวอยู่นะเอ็ก
นั่นแหละแบบนึงมันอาจจะต้อง
ทำประตูใหม่
ต้องเคลียร์แป๊บนึง
ได้เฉิดแล้วไอ้สัตว์
เฉิดแล้วเข้าบ้านไม่ได้
สวัสดีครับพี่เอส
เฉิด
เอไอบี เกสองแมน
พยายามจะเหยียบหัว
กูเหี้ย
บอกเลยซิกซิกกาเสาร์อาทิตย์สยองอ่ะถ้าเจอพวกผมอุ้มอ่ะ ตอนนี้มึงตีกันแบบว่าไม่อุ้มกันเลยเดี๋ยวเจอพวกกูมาปุ๊บมึงอุ้มกันกันชิบหายแน่
เดี๋ยวกูขอลองหน่อย
ได้ยังลองใหม่ลองใหม่
ได้แล้วไอ้เหี้ย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this deep around เมือง Familiecity